สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ playlist ของช่องอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องตัวช่วยใหม่ ผู้ยืนยันตัวตนคนละครึ่งไม่ผ่าน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเราจะมีตัวช่วยไหนเป็นพิเศษ สำหรับยืนยันตัวตนโครงการคนละครึ่งค่ะ สามารถทำเองได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทารุ่นใหม่ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ไม่ต้องไปสาขาค้นหาง่ายๆ ด้วยการใช้ Google Map ค่ะ ก็หยิบโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมา แล้วก็ไปที่ช่อง ไปที่ Google Map ค่ะ แล้วก็ไปที่ค้นหาพิมพ์คำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตน เท่านี้เองค่ะ ก็จะค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม สีเทารุ่นใหม่ให้นะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่หน้าตาสีเทาแบบนี้นะ เป็นตู้ เอ ที เอ็ม รุ่นใหม่นะคะ ที่สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้นั่นเอง สามารถค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาที่สามารถยืนยันตัวตนได้ ผ่าน Google Map จากสมาร์ทโฟนของเราได้เลยค่ะ เข้าไปที่ Google Map นะคะ แอป Google Map จากนั้นเราก็ ไปที่ช่องค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทย ยืนยันตัวตน เท่านี้เองค่ะ เขาก็จะค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่อยู่ใกล้เราที่สุดขึ้นมาให้นะคะ เป็นตู้สีเทารุ่นใหม่ที่ใช้ยืนยันตัวตนได้นั่นเอง จากนั้นให้เรานำบัตรประชาชนค่ะ ไปทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยนะคะ สอง step นะ ค้นหาใน Google Map จากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราก่อน เมื่อเจอแล้วเราก็ นำบัตรประชาชนไปทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม นั้นได้เลยค่ะ เมื่อมาถึงตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ก็ให้เลือกตาม step นี้เลย ยืนยันตัวตนนะคะ กดไปเลย โดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ จากนั้น ยืนยันตัวตนการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนค่ะ กดถูกไปตรงนี้รับทราบแล้วก็รับรองไปนะคะ จากนั้นยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตนก็เช่นกันค่ะ ก็ยินยอมเข้าไปนะคะ เสียบบัตรประชาชนระบบ รอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่าน ก็ให้ใส่บัตรประชาชนเข้าไป เสียบเข้าไปตรงนี้ เขาจะมีบอกเอาไว้ตรงนี้ค่ะว่า ให้ทำอะไร โปรด เห็นไหมคะ เขาจะบอกเอาไว้ว่า โปรดเสียบบัตรประชาชนของท่านที่ช่องอ่านบัตรประชาชน จากนั้นก็เสียบบัตรเข้าไป เสร็จแล้วเมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออก และดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ เขาบอกเอาไว้ที่หน้าจอแบบนี้ ชัดเจนเลย ก็เป็นอันว่าจบขั้นตอนที่ตู้ เอ ที เอ็ม จากนั้นเราก็ไปทำในดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะคะ ก็เข้าไปที่ G-Wallet ได้เลยนั่นเองค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่ง รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดสิทธิ์ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวันนะคะ ใช้สิทธิ์ได้ในเวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเปิดใช้ครั้งแรกก่อนวันที่ที่กำหนดไว้ใน เอส เอ็ม เอส ของแต่ละคนนะคะ เนื่องจากว่า เอส เอ็ม เอส ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นวันที่ หก ที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ ไปแล้วก็ได้ เพราะวันที่ ห้า หมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ ใช้สิทธิ์ ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์ก็จะโดนตัดสิทธิ์ตลอดโครงการ ไม่สามารถลงทะเบียนใหม่ได้อีกนะ ก็จะเสียดายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันค่ะ ให้เราเข้าที่แอป Map แอปนี้นะคะ Google Map นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ช่องค้นหาที่นี่ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตนนะคะ พิมพ์แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้ว เพียบเลยทีเดียวค่ะ สามารถเลือกได้เลย เลือกจุดที่ใกล้ที่สุดอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกอันนี้ที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมคะ กดเลือกขึ้นมา จากนั้นให้เรากดเส้นทาง เห็นไหมคะ เขาบอกรายละเอียดเอาไว้แล้วว่า อยู่ที่ตรงแถวไหน เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองที่เราจะเดินทางไปนะคะ เราก็กดเส้นทางขึ้นมา พื้นที่สีน้ำเงินตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ กดเริ่มได้เลยค่ะ แล้วเราก็เขาก็จะพาเราเดินทางไป สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ หกจุดเก้า กิโล สิบ นาทีนะ อยู่ใกล้ๆ เขาก็จะหาตำแหน่ง นี่คือตำแหน่งของเราถูกไหมคะ เขาก็จะหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ของกรุงไทยเนี่ยที่ใกล้ที่สุดให้กับเรานั่นเองค่ะ เราก็ตาม จี พี เอส ไปเท่านั้นเองไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ